สถานีต่อไป สถานีพระรามเก้า Next station พระราม nine.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ แล้วก็ถึงที่
สีลม
สีลมแล้วนะคะ ก็มาถึงกรุงเทพแล้วนะคะ วันนี้ก็จะไปงานอะไร งานหนังสือกับงานคอสเพลย์เนาะที่ศูนย์เศรษฐกิจ ก็นั่งรอไปจ้า
นั่งรอเพื่อนจ้า
นี่นะคะก็คือคนมาดูงานหนังสือนะคะที่ศูนย์เศรษฐกิจก็วันนี้คนเยอะมากโอ้ใช่ไหมฮัลโหลวันนี้ทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามาศูนย์ศิริกิติ์จ้า
มางาน
เฮ้ย พี่เอทาร์ร้อนใน เอ้ย ไม่ใช่
เนาะ
เย้คนเยอะมากทุกคน คนครึ่งประเทศอยู่ที่นี่
เวอร์เวอร์ไป อันนี้คือ
แผนที่จะ
ในกลางสีเอา
บอกชูร้อยห้าสิบ ไม่ลืมบอกว่าไม่ลืม
A few moments later.
นี่นะคะก็เข้ามาในงานแล้วอืมอันนี้แบบเอฟหนังสือนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะดูหนังสืออะไรบ้างนะคะวันนี้เนาะอุ๊ยโอ้เออคืออะไรอ่ะฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็มาเจอเพื่อนๆเนาะก็คือไม่รู้วันที่คุยเสียงดังมากคือในร้านอยู่อยู่ในร้านอาหารนะคะ ก็คือครัวปักกิ่งใช่ไหมใช่นี่เพื่อนนุ้ยไหนเปิดหน้าสิ เฮ้ยทำไมดำจังเลยอ่ะ แสงแกงเวอร์ โอเคนะคะ ก็มากินข้าวกันเดี๋ยวจะมีเพื่อนมาทั้งหมดเก้าคน ไม่รู้ว่าได้ยินไหมคือจะพูดใกล้เวอร์ โอเคให้ดูเพื่อนคนต่อไปนะคะ ที่มาถึงแล้วเนาะ
มาแล้ว
โจ say hi ดิ อุ๊ย โจ
พี่ปุ๋ยเหรอ ใครอีกอ่ะ
ในการไง
ไอการ
นี่จ้า
พี่ครับ พี่ครับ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 ขอเก๊กฮวยเพิ่ม
เพื่อนเรา หมดหมดเร็วเวอร์
งงว่า อ๋อผสม อยู่จากไหนก่อน อย่างแรกอ่ะ
เป็นไงคะ อร่อยไหม มีรีวิวสิเป็นไง
อร่อยดี
แค่เนี้ย
อ่ะก็กูต้องการอะไรอีกอ่ะ
รีวิวแบบแต่ละอันสิ
อร่อยมาก
วี
ตอนนี้ ค่ะก็ ตอนนี้ค่ะก็กินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็กำลังจะเดินไป เดินไปนะคะ
ไปไหนหรอ
อุ้ยไปไหนอ่ะชื่ออะไรแล้ววะเนี่ยมึง
วิงวิง วิง
วิง
วิงแซบอะ วิงแซบแบบแก
ชื่อร้านวิงใช่ไหมบันไว อ๋อไม่ใช่จ้า ชื่อร้านวิงเนาะเดี๋ยวเจอกันที่ร้านรอเอาจะเดินไปใช่ไหมใช่
อยากกินวิงแซบ
อะไรนะ
อยากกินวิงแซบ
หิวอ่ะ
อยากกิน
เออย่อยพอดี โอ้ยมืดอยู่นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ จุฬา
มืดมากเลย
เออมืดจัง
อืม
เออ ปันไว้ เฮ้ย
ยังไง
อยาก อยากสวยนะ ผมยาวนะ ต้นฟอ
ถ่ายจังเลยเฮีย
เอา
ไม่มีอะไรก็ถ่าย
ทำมันกูเลยมันทำไมมันมัวขนาดนั้นครับ
จ้า สภาพ เนาะ เฮ้ยแกสวยอ่ะดูดิ
สวยไหมคะเร็วไหมคะ คุยไม่จบมั้งเยอะ
คุยนานเกินเนาะ
เออหันไปดูกลางทางขวา
คุณโดนธุรกิจแล้วมึง เออยังไง
เออเอาอาจจะกูเนาะช่องกูมั้ง
ไหนพูดสิ แกสวยหนาวดีๆ เออเออ
ไม่เหมือนคนเมาเลยอ่ะ
ขึ้นมาอยู่นะ
มันไม่ได้ไม่เห็นมึงด้วยซ้ำ
อ้าว
ถ้าโดนถ้าเมาแล้วกูโดนหลอกกินยังไงก็แบบกูไม่เซ็นแน่นอน
เออ
ใช่ใช่ไม่มีอะไรมาก ก็เพื่อนมันเป็นชุมนุมมามึงของกูเป็นกูอยู่ในชุมนุมของที่ใต้
ห้ามเมานะมึงอ่ะ คุยอะไรกันอ่ะ แกอยากรู้บ้างอ่ะคุยอะไรกันอ่ะ แกเมาแล้วหรอ สภาพแต่ละคนนี่ดอก เมามอยไม่หยุดเรื่องผู้ชาย หลับ หลับ หาโต๊ะเออ มาแล้วไอ้ดอก สภาพสัตว์ คนอื่นหา
ป้ายสีฟันมาปะเนี่ย
ฮะ
ฟอกสีฟันปะ
ไม่
ทำอะไรกับฟันหรือเปล่า
ไม่
ฟันขาวมากเลยนะ
หรอ
ฟันฟันอีพีขาวมากเลย
ก็เหมือนเดิมนะ
ไม่เหมือนฟันมันขาวมาก เจ๊ล็อกเก็ต
อีสัตว์
เล่นล็อกเก็ตปะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวโหลดยังไม่โหลดเลย
แกะไม่ได้ไม่เล่น
พูดก่อน
A few moments later.
โอเคค่ะก็ วันนี้นะคะมากินข้าวกับเพื่อนที่ร้าน เจ โอ นะคะข้าวต้มเนาะ คนเต็มร้านเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าเราสั่งอะไรมาบ้างนะคะวันนี้ก็คือแบบไม่ได้ถ่ายเลยวันที่แบบที่ผ่านมาคือแบบสอบคือแบบโอ้ my god ไม่มีเวลาเลย คือแบบ สนุกเกี่ยวผัว
พูดว่าอะไรวะหน้ากูต้องสองขวด
มา
หน้ากูต้องแปดสามสองขวด
นะคะก็เดี๋ยวรอดูว่ามีอะไรบ้างนะคะคือร้าน เจ โอ เนาะคนเป็นร้านก็คือแบบ คนเยอะมากดีๆ
ดูดีอยู่
กล้องชน นะคะก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ย คือ สอบอยู่สอบอยู่บ้านเนาะคือแบบ
กูเปิดรูปกูเปิด
อ่านหนังสือก็แบบไม่มีอะไรทำก็ นานๆก็แบบออกมาหาเพื่อนบ้างแล้วก็วันที่ออกมาก็ลืมถ่ายเพราะว่าเมากันแบบโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะเอาจริงป่ะแล้วก็จะมาวันนี้คือแบบสอบเสร็จเมื่อเช้าแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะก็มาหาเพื่อนมากินข้าวแล้วก็มากับฮาชนกด้วยนะคะว่ากว่าจะได้เจอปีหน้าอีกก็คือแบบเปิดเทอมแล้วเข้าใจปะเออ ทำไม
ไม่เติมน้ำไหมหรือยังไงอีดอกยี่
อะไรนะ
อยากกินอันนี้อร่อยวะ
มึงไอ้โยเกิร์ตอร่อยกว่า
อันนี้คือรสอะไรอ่ะโซจูบอมเอ้า
มะนาวอะไรสักอย่างเปรี้ยวๆมึงมันแบบ มีแอลอ่ะ แต่มันไม่แอลนะ
อืมเหม็นมาก คือรสชาติเหมือนเลยเหรอเหมือนไหม
แต่โยเกิร์ตอร่อยกว่ามันจะมีความหวาน
เออ เออลองเห็นคุณแล้วปวดท้องอ่ะ
ต้องไปเปลี่ยนฟิล์ม เหี้ย เห็นมากเลยเห็นไหมแต่อยู่แบบ
เซนเซอร์นะคะ A P A P A นะคะ
โอ้ย ชอบจ้า ได้อยู่แล้ว
ป้าอย่าลงนะขอร้อง ลงลง ไพเวท
A few moments later.
นี่ค่ะไข่เยี่ยว
ก็ เฉยๆอาจารย์ดำรงชีวิตได้อยู่เพราะว่า เพราะว่ามีคณะแพทย์
ก็
ถ้าไม่มีก็คือไม่มีอะไรดี
ยัวมา
ทุเรศมากอยู่ใน Vlog
ฮัลโหล
ไปไหนคะต่อ
ไปโมจิทอดอะไรไม่รู้
เดี๋ยวไปดูกันตรงไหนวะ
จุฬา
ข้างๆเออนั่นแหละจุฬาแอมบาร์นะคะ
เออ
นะคะคุณรู้อยากกินเนาะ ที่ดอก ข้าวผัดปูแถวนี้มันมีอะไรกินอ่ะ โอ้ยฉันจะกลับแล้วอ่ะ
มึงจะกลับมาทำไมอ่ะ
กูไปสอบนั้นไงสอบสอนนี่ดอก
อ๋อมึงต้องสอบด้วยเหรอ
เออ เขียนแผนแล้วก็สอบสอนเลยเป็นกลุ่ม ตรงไหนคะ
ของกูตอนนี้ไม่ค่อยทำนะทำตอนปีสามปีสี่ปีสามวันนั้นแบบกลุ่มปีสี่ทำแบบเดี่ยว
เออ
ทำอะไรไม่รู้นะ
เหมาเกินอุ้ย
โอ้ยเหี้ย
ชนกูซะ
เออ
ทางไหนอ่ะไปไหนต่อ
ขวา
ตรง
ถึงเจนงเลยเหรอ อันนี้คือเจนงวะ
มันเลยไปค่ะมันมันอยู่ไอ้ไอ้นี่รับก้อยอ่ะ
อ๋อไม่อยู่ตรงนู้นปะ
เออ
อ๋อเออรู้แล้วรู้แล้ว มึงก็เอาให้มันเห็นสังขยาอีดอก
ใครเขาชวนกันอย่างนี้มันไม่อย่างนี้หรอ
จ้ะ
แล้วทำไมเอ็มทำไม่เหมือนชาวบ้าน
ไม่ไม่อีดอก แล้วแล้วสั่งขยะโต๊ะ
อย่างนี้หรอ
อ่านนะเอาลงลงลง
จะจ่ายไหมอย่าสั่นอย่าสั่น ฟิชชี่ก็ได้อีกที
อ่ะไป
จบไม่ได้
เหนื่อยจัง
นี่นะคะ comeback ค่ะ สู่โรงเรียน
ไม่เข้าโรงเรียนแล้วจ้าไม่ได้เข้ามานานมากเลยคิดถึงโรงเรียนมากเลย เราจะไปห้องห้าสองหนึ่งไปห้องการงานที่แบบกันเธอทุกคนคือไปสิงตอนเย็นเลิกเรียนไม่มีที่อยู่คืออยู่ที่นี่
จริง การกลับมาโรงเรียนนะคะ
โสด
ในรอบปิดเทอมเนาะก็ คิดถึง feel feel การกลับมารอบนี้โรงเรียนก็ รู้สึกว่ากล้องมัวเวอร์รู้สึกว่ากล้อง การกลับมาโรงเรียนนะคะก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคิดถึง เพื่อนๆแล้วก็คิดถึงแบบบรรยากาศ moment โรงเรียนใช่ไหมคะ
สุดๆคิดถึงสุดๆคิดถึง
จริง ใช่นั่นแหละก็อยากให้ซึมซับบรรยากาศในช่วงมัธยมไว้เยอะๆนะคะ ก็ก่อนที่จะขึ้นมหาลัยเนาะฝากกันไว้นะคะ ก็คือแบบคิดถึงมากเอาดีๆ moment ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบอยู่กับเพื่อนหลังเลิกเรียนหรือว่าแบบเอ้ยไปกินคงกินข้าวกันอะไรอย่างงี้ ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่ อ่าสำหรับปิดเทอมไม่ใช่สำหรับที่แบบ มาหาเพื่อนในกรุงเทพเนาะก็คือเดี๋ยวกลับไปเรียนแล้วก็สอบนะคะ ไปดูกันเลยว่าวันนี้เพื่อนๆกับฉันเนี่ย จะไปทำอะไรกันน่าจะแบบไปเดินเล่นงาน feel feel ลอยกระทงแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อของเตรียมกลับบ้านด้วยนะคะไปฝากซื้อของไปให้คุณแม่เนาะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็ เดินไปหาเพื่อนก่อน
ไม่มีอุ้ยมีบ้างมีบ้าง
ไอ
เอาแล้วประกวดประกวด
พิธีกรตาพร่าแล้วนะคะตอนนี้มีบ้างอยู่อ่ะใครมากับแก๊งเพื่อนแก๊งเพื่อนแก๊งเพื่อนบอกมือหน่อยเออ
น่ารักค่ะ ไอกินสิ
ยิ่งลอยก็จะยิ่งใกล้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเนาะ
มาทำอะไรคะวันนี้มาทำอะไรคะ
เสือกเสือกเสือก
อุ้ยแกแรงเกินทำอะไรคะ
หาผัว
อุ้ยแกแกเธอแล้วเหรอ อ๋อทำอะไรคะ อีเหี้ย แต่น่ากลัว
มาตอนแรก
สวัสดีค่ะ
หรือว่าถ้าหาไม่เจอหาแม้กระทั่งเต็นท์ ของกระผมไม่เจอนะคะก็ติดต่อเข้าไปใน
เรีย
ไอจี Instagram
นั่งนานๆนั่งร้อนนะ
ของ ซี ยู Lost and Found นะคะ
เขามีการลงของที่หายแบบ
Real time เลยถูกต้อง
ใช่ไหมอุ้ยเก๋อ่ะ
หรือว่าตอนนี้ใครทำใจหายไหมเอ่ย อุ้ยถ้าใจหายต้องทำยังไงไม่มีให้นะคะเก็บกันดีๆนะคะอวัยวะสำคัญ
อะไร แล้วมึงถ่ายทำไมเนี่ย ถ่ายหน้าตัวเองทำไม
ไม่เห็นถ่ายกูบ้างเลย
เออเป็นไง
ทะลุ กระเป๋าเนื้อครุศาสตร์ หวานเจี๊ยบ
เฮีย มันเวอร์มันเวอร์